เอาคุณเอกชัยใช่ไหมเนี่ย คุณเอกชัยหงส์กังวานใช่ไหม
ครับผมวันนี้มาครับผม
เออมาทำอะไรไหนอธิบายฟังหน่อย
วันนี้มาสืบเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางพรรคพลังประชารัฐที่มีคุณประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย ได้มีการประชุม คณะกรรมการแล้วก็มีมติให้ขับสสจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนของพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคปรากฏว่าหลังจากนั้นอีกสองวัน ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยวันศุกร์คุณสมศักดิ์พันธ์เกษมซึ่งเป็นหนึ่งในสสยี่สิบเอ็ดคนที่ถูกขับออกจากพรรคเนี่ยแกได้ร้องเรียนว่าแก ไม่เห็นด้วยกับการขับ มติขับออกจากพรรคในวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาโดยทำหนังสือร้องเรียนไปทางคณะกรรมการของพรรคพลังประชารัฐซึ่งพอผมอ่านหนังสือร้องเรียนของแกเนี่ยปรากฏว่าหน้าเจ็ดนะมันมีข้อความเล่าถึงเหตุการณ์ในห้องประชุมในวันนั้นโดยเขาแกเป็นพยานยืนยันว่าในวันนั้นนะพลเอกประวิตรเนี่ยเข้ามาแจ้ง ในที่ประชุมว่าจะมีการให้พลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็คุณอภิชัยเตชะอุบลแล้วก็พัชรวาทวงสุวรรณเนี่ย ไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยรวมทั้งในวันนั้นมีการนำใบสมัครสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยมา ให้สสจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนที่กำลังจะถูกขับออกจากพรรคเนี่ยเซ็นเพื่อสมัครเป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยซึ่งตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าห้ามมิให้บุคพรรคการเมืองเนี่ยยอมรับการกระทำใดๆของบุคคลอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคอันมีลักษณะเป็นการครอบงำพรรคซึ่งผมเห็นว่าการที่คุณประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยแกเป็นหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐแน่นอนว่าแกไม่ใช่หัวแกไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถสั่งการได้ว่า จะให้คนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไปอยู่ในพรรคเศรษฐกิจไทยรวมทั้งเอาใบสมัครของพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยมารับสมัครคนที่กำลังจะถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐอย่างเงี้ยเป็นมีลักษณะเป็นการครอบงำพรรคอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นผมจึงได้นำหลักฐานมาแล้วนอกจากนี้ในวันต่อในวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณประวิตรแกยังให้สัมภาษณ์อีกนะบอกว่าเอ่อกรณีที่แกไปหาเสียงตรงที่เอ่อ ให้กับคุณภรรยาของคุณศิระเนี่ยแล้วนักข่าวสัมภาษณ์กรณีเอ่อ คุณสมศักดิ์เนี่ยแกจะขออุทธรณ์ให้ทบทวนตรงเนี้ยแล้วแกก็บอกว่าไม่เห็นต้องรับมืออะไรเลยก็พรรคผมทั้งนั้นอ่ะเท่ากับแกยอมรับว่าทั้งพลังประชารัฐและเศรษฐกิจไทยเป็นของแก อ่าเพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็คือเข้าข่ายชัดเจนว่าแก เอ่อครอบงำพรรคเศรษฐกิจไทยวันนี้ผมจึงขอให้ทางกกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อใช้หลักฐานเหล่านี้ในในการพิจารณาในการยุบทั้งพรรคพลังประชารัฐและพรรคเศรษฐกิจไทย
อืมยุบสองพรรคเลยพิจารณายุบสองพรรคโอเคขอบคุณมากครับ
ใช่ ครับผม